เดินออกกำลังกายกันค่ะ ร้อนมากๆ Today very ร้อน ไร่ข้าว ไม่มีเห็ดให้เก็บเนาะสู มีแต่แบล็คเบอร์รี่ วันนี้ไม่เก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่เยอะมาก ไม่เก็บแล้ว พอแล้ว วันนี้ร้อนมากๆค่ะ แอนล็อกก็เหงื่อด้วย เดี๋ยวก็ไร่ข้าวบ้านเราอะนะ Pretty ลูกใหญ่มาก ว่าจะไม่เก็บแล้วก็อดไม่ได้เนาะ ลูกใหญ่มากค่ะ เริ่มจะไม่มีแล้วนะ ไม่ไม่ใช่เริ่มจะไม่มีหรอก ตรงเนี้ยใหญ่สุด ที่อื่นมันเล็กไง ตรงเนี้ยลูกใหญ่ ข้างในเยอะเลย เยอะเลย ออกมาเดินออกกำลังกายค่ะ วันนี้คนเยอะมาก ร้อนก็เลยแวะ หาอะไรดื่มก่อนนะ เห็นไหม เดินออกกำลังกาย จะไปดูถั่วค่ะ ไม่รู้เขาร้อนแบบนี้เขาเอาถั่วออกมาขายหรือยัง คงจะยังเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันรอคุณแดนนี่ไปซื้อดื่มมาให้อยู่ค่ะ มาเดินตอนร้อนๆเนอะว่าจะไม่เอามาขาย มาขายด้วยค่ะพี่น้อง
Beans again.
Beans. Let's see.
Beans.
Yeah. คอย one bag yeah เขาขายหนึ่งดอลลาร์อะฮะ one pound สิ one pound for one bag This one. Get a young one. Have two left only. ถั่วค่ะถั่ว You on video? Okay. เดินมาเจอหางนกยูงค่ะ หางก็ล่อนๆ ได้อยู่นะ สวยอยู่ค่ะ ตัวน้องไปไหนก็ไม่รู้
ตอนขากลับ เดินมาเหนื่อยค่ะ แวะค่ะ แวะหาอะไรดื่มเย็นๆนะคะ แต่ก็ยังร้อนมากวันนี้เป็นวันที่ร้อน
In the shed, yes please.
ที่สุดในป
Too hot outside.
ี ของประเทศอังกฤษนะคะ ทั้งร้อนทั้งแสบหน้าทั้งโอ้ยจะเป็นลม
ไร่ข้าวโพดค่ะ ฝั่งโน้นไร่ข้าวโพด ฝั่งนี้ไร่ข้าวบาเล่ ตัดไปแล้ว